สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมตลาดนัดบ้านเราเองนะคะ ว่าช่วงนี้มีอะไรขายมั่งหลังจากที่โควิด ปิดมานานมากเลย เพิ่งจะเปิดอย่างเป็นทางการก็น่าจะอาทิตย์สองอาทิตย์นี้นะคะเดี๋ยวพามาชมกันดูนะคะ แต่ก่อนจะเข้าไปเราก็ต้องหน้ากากนะคะ Social Distancing นะคะ ป้องกันไว้ก่อนสวมหน้ากากก่อนนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมดู เข้าไปชมดูนะคะ ว่ามีอะไรขายมั่งเนาะเข้าไปดูเลย ดูด้านหน้านะคะ อันนี้บริเวณด้านหน้าของตลาดนัดนะคะ เข้ามาก็จะมีอสมนะคะทำความสะอาดให้ อันนี้คือเจ้าของตลาดนัดนะคะ คุณพี่ประสานเนาะวันนี้มาเดินชมตลาดนัดนะคะ อันนี้ก็จะมีผักนะคะ ผักปลูกเอง สดสดสดทั้งนั้นเลยนะคะ มีพริกมีอะไร ตรงนี้ก็จะมีฟักทอง อันนี้ลิ้นฟ้าเนาะขายกำจักบาทเนี่ย
กำ20กับ 10 บาท
มาละ 20 บาทบ่คะอุ้ยบักขามยังคะเนี่ย
ขามพันยักษ์ขามเปรี้ยว
โอ้บักขามมะขามพันยักษ์นะคะมะขามพันยักษ์นะคะ ดูลูกนะคะเบ้อเลยนะคะ
ถุงละ10 บาทจ้ะ
นี่ อันนี้10 บาท อันนี้10 บาทนะคะแค่10 บาทเอง อันนี้ก็มีข้าวโพดเนาะ
ทั่วจ้ะ
ถุงละ10 บาทแล้วคะอันนี้ถุงละ10 บาทนะคะ10 บาทเอง อันนี้ก็มีแค แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนนะ อันนี้ก็มามีผักเสี้ยนดองนะคะโอ้คืออ่อนเนาะนี่ถ้าอ่อนถุงจะบาทคะ
10 บาทจ้ะ
คะ
10 บาท
10 บาทบ่ะเดี๋ยวก็มาเอาเด้อ มีผักเสี้ยนดองมีต้นหอม ผักดองเด้อพี่น้อง ว้ายเนี่ยเอามากเด้อค่ะ
ประจอม
อันนี้คือป้าน้อยนะคะกุ้งจ่อมเนาะเอิญกุ้งจ่อมนะคะสะเดาก็มีนะคะสะเดา โอ้ของกินมึงพี่น้อง ผักนี่กำเท่าไหร่คะ
10 บาทจ้ะ
อันนี้10 บาทนะคะกำเบลอเลย เนี่ยผักชีแต่ก่อนนะโลละ300เด้ออันนี้กี่บาทคะ
10 บาท
อันนี้แค่10 บาทนะคะ10 บาทเองนะคะถ้าซื้อในห้างในแพงขนาดเลย อันนี้ดูผักนะคะ ผักสดๆทั้งนั้นเลยมาดูโซนนี้นะคะ
ก็ละ10 บาท
โซนนี้ก็มีบักแตงบักแตงกวาดอกบักอื้อดอกฟักทองเอิ้นดอกฟักทองบักถั่ว นะคะ แล้วก็มีบวบ มีผักชีลาวนะคะ อันนี้โซนผักนะคะ โซนผักโอ้ของน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
จ้า
ของบานๆเลยแม่นบ่คะอันนี้ปลูกเองวะคะนี่ป่า
จ้า
หนูนี่ปลูกเองนะคะ ดูนะคะนี่10 บาทใช่ไหมเนี่ย
จ้ากรัมละ10 บาท
โอ้มีลูกหน่อยๆน้ำพอมองพี่น้อง มาดูนะคะ ที่ตลาด นัดบ้านนานวลนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น เสื้อผ้าโซนเสื้อผ้านะคะ ตลาดนี้ถือว่าใหญ่นะคะ ของตำบลจานแสนชัย
โตแล้วมัน
อันนี้ก็จะเป็นกางเกง
สีดำอยู่นี่น่ะ ไปเราบ้านเดียว
ตัวละ 50 บาทนี่
ไปเลย
กางเกงยีนตัวละ100เองนะคะ โอ้กางเกงมันนี่มากกว่า สองข้างก็จะเป็นขายเครื่องสำอางนะคะ ขายเครื่องสำอาง มีคอนแทคเลนส์ด้วย
หาอะไร
อันนี้ก็ขายส้มปั่น พี่ออสวัสดีครับนั่นนี่ก็ขายน้องแอลก็ขายอะโปรโมทหน่อย อันนี้น้องแอลก็ขายน้ำเต้าหู้นะคะ
เก่าหลักคุณพี่เอ้ยคุณน่ะ
อันนี้คือลอดช่องที่ทำจากฟักทองใช่ไหม
รถช่องฟักทอง จ้า
อันนี้ก็คือสาคู
อัญชันน้ำเต้าหู้ให้เลยไม่เอาเครื่องจ้ะหวานเอา2
อัญชัน นะคะ
ถุง
ทุกอย่างทำแบบ วัตถุดิบธรรมชาตินะคะ เนี่ย ก็ไม่แพงนะคะ มีขายน้ำเต้าหู้ถุงเท่าไหร่นะคะ
บ่ใส่เครื่อง
7 บาท
อันนี้ถุงละ10 บาทของหวาน 10น้ำเต้าหู้ถุงละ7จ้า
อันนี้ถุงละ10 บาทนี่ก็ 10 บาท น้ำเต้าหู้ถุงละ7
เอาหวานเนาะ บ่ใส่เครื่อง
ของพี่เอา3 ถุงเด้อ น้ำเต้าหู้เอาไม่หวานมากเด้อ
จ้า
ใส่เครื่อง อันนี้ก็ขายยำนะคะ
คือ
มียำนะคะ ถุงละ40 บาท อันนี้ก็มีต้มจืด มีข้าวมันไก่
ถามได้นะคะ
กล่องละ20 บาทเองนะคะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะคะ อันนี้ก็มีปลาทูนะคะ ปลาทู
ก้อยใส่ได้
อันนี้ก็ขายพวก
ก้อยบ่ใส่ไม่ได้
ของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก อันนี้ก็ขายส้มแตง
แตงจ้าแตงปลูกเอง
แตงไม่ต้องอ่อนๆเนาะ ปลูกเองด้วย
ซาวเดียวซาวเดียว
ถุงละ20 บาทเองนะคะ
เหมือนรองเท้าที่น้องใส่เลย
เราจะแวะซื้อขนมเบื้องก่อนโอเคไหม
อันนี้ก็มีกบ กบยังใส่ไส้อยู่เลย ขายโลเท่าไหร่นี่คะ
120จ้า
120นะคะ กบก็มีนะคะ กบสดๆเลยนะคะ ตัวเป็นๆร้องอัพๆเลย ด้านนี้ก็ขายพวกไส้กรอก ไส้กรอกเส้นก๋วยเตี๋ยว เจ้านี้ก็ขายปลานิลนะคะ สั่งได้เลย ตัวเป็นๆ เป็นๆฝั่งนี้ก็ขาย พวก เสื้อผ้านะคะ ของใช้เด็ก นี่ไงเจ้าของร้านตลาดนัดนะเจ๊หญิงนะคะ เนี่ย
จ้า
ผู้คุมตลาดนัดค่ะ เดินเก็บเงินอย่างเดียวเลย
มาอุดหนุนกันนะจ๊ะ
เก็บเงินอย่างเดียวเลย
มาเก็บอย่าง
<laughs> บ่เงินผู้ใด <laughs> อ้ายนี่หมวกงามแท้ นี่ หมวกกระต่าย มีหมวกนะคะ หมวก ตอนนี้หน้าฝนหน้าหนาวด้วย ใส่ อันนี้เป็นโซนเสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็น
นึกว่ากัน
โซนหมู โซนหมูนะคะ โซนผัก
5 บาท
ผักนะคะ
90 บาท 80อ่ะ
เห็นขาแล้วจะเอาขานะคะ
เป็น 90 ค่ะ แป๊บหนึ่ง
ค่ะ เอา20
90
เอาขาอันหนึ่งแล้วก็เอาหอมเปรย์ดูก่อน
จ้าจ้า
หอมเปรย์เป็น20 บาทพอดี
อ่ะค่ะป้า
นี่นะคะ
80 90 บาท ทอน10 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ20 บาท
หอมอันนี้ชิ้นเท่าไหร่นะ10 บาทเหรอ
ชิ้นละ 10 บาทจ้ะ
ค่ะ เป็น20 บาทค่ะ
อันนี้สองอันใช่ไหมอันนี้ห้านะคะ
5เหรอ เดี๋ยวพี่เอาอีกอันหนึ่ง
อันนี้ก็ห้าอันนี้ห้า
โอ้เอาผักกระแยงด้วยผักกระแยงผักกระแยงแนวมาก
ผักขะแยง5 บาทเป็น20 บาทอ่ะ
ค่ะ ผักกระแยงปลูกเองมาในทุ่งนา
ค่ะ
ทุ่งนาหรือเปล่า
ปลูกเองค่ะ
ปลูกเองค่ะ
ขอบคุณมาก
นี่ค่ะ20 บาทนะคะ นี่ก็โซนเสื้อผ้านะคะ โซนเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นโซนไส้กรอกนะคะไส้กรอก35นะคะ ของ FC ไส้กรอก
อุปกรณ์การกิน
อันนี้ก็ขายหมูน้องแต่นะคะ น้องแต่บ้านนานวลอันนี้หมูนะคะ
อะไรหล่น
อุ้ยรับคนละครึ่งด้วยนะคะ ตลาดที่นี่มีรับคนละครึ่งด้วยนะคะ มีทุกที่เลย ค่ะ มาชมได้นะตำบลจานแสนชัยเนาะ มีทุกวันอาทิตย์นะคะ ตลาดนัด อันนี้ก็บาร์บีคิวนะ บาร์บีคิว โอ้ อันนี้ ซาลาเปา
วันนี้ไม่ซื้อหรอกนะ
เอาเปาหน่อยค่ะ20 บาท
เอาตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะในข้างล่างเลย เอาเป็นคู่หน่อยนะเอาที่เป็นคู่
ครับ
เสือไผ่กินอาหารเช้า ได้ซาลาเปานะคะ
เอาแบบนี้ค่ะไม่
20 บาท มันก็จะมี
อ่า
โดนัทนะ โอ้โห ไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ย มาตลาดนั้นครบเลยนะคะ ตลาดนัด ข้าวเหนียวหมูปิ้ง หมูปิ้งข้าวเหนียว อันนี้ก็มี ซูชิ ข้าวปั้นนะคะ
นี่มาอย่าง
มีข้าวปั้นแล้วก็มีกับข้าว มีกรับข้าวนะคะ แกงเปรอะก็มี โอ้อันนี้ก็คือไก่นะคะ มีไก่ นางแกมเบียเนาะบาน โอ้ยอยากกินนี่ เอามันสมเหรอคะ
เล็กน้อยเดียวครับของมือนี่
น้อยเดียว
ว่าใส่มัน
อัน บ่แม่นบุญเส้นแน่นอน
วุ้นเส้นครับเส้นนี้
มีธรรมดาบ่
นี่แหละธรรมดา
ธรรมดาบ่เนี่ย เอาสองอันห่อนๆ ที่เอาสองอันห่อนๆอันนี้ไม้ละ10 บาทนะคะ เนี่ย10 บาทนะคะ เนี่ยบาท ไม้10 บาทนะคะ ตลาดนัดบ้านนานวลนะคะ มีทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็ผลไม้ อุ้ยปลาหมึกไข่ก็มี
มาถึงเท้า
ว้ายนี่บอกหอยเดี๋ยวมันขายโลละ60 บาทเองนะคะ หอยนะคะหอยก็มี ถ้าฉันกินแซ่บๆนะหอยอย่างคะเนี่ย หอยอย่างเนี่ย
ยืมนะ
หอยนาหอยกระต่ายครับผม
หอยกระต่ายบอก
เออหอยนาหอยกระต่ายบ้านเฮานะอันนั้นหอยจุบๆหอยขม
พอวันนี้เอาหนีในโลนึง
ครับผม
ตั้งพ่อวันเนี่ย เห็นหอยแล้วอยากกินหอย
ลืมมา
อันนี้หอยกระต่ายนะคะ โลละ60 บาทเอง
เอามัน
บ่ต้องเอาตัวใหญ่ข่อยเด้อ
อืม
เอาตัวใหญ่
พอดีเนาะ
เอาพอดีพอดี
พอดีละ
มันจะบ่เหนียว นี่นะคะ
คนครับผม
แถมมาอีกต่างหาก นี่นะคะ60 บาทนี้นะคะ60 บาท เอาไปลวกจิ้มว่าเขาทา เขาทานี่อันนี้ปลาร้านะคะปลาร้าส้มตำ ช่อง105พาเที่ยวนะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ เห็นเลยแหละเห็นคนขายด้วย
ปะคะ
โอ้นี่อันนี้ก็เผาถุงนะคะถุงละ20 บาทเองนะคะ แซ่บด้วย อันนี้ดักแด้นะคะ ดักแด้ ดักแด้ เอาดักแด้หน่อยนะ เอาดักแด้หน่อย เอา3 จาน 20ใช่ไหม50ใช่ไหม เอาดักแด้3เลยค่ะเอาให้คุณยาย
อะไรวะ
เอาดักแด้2แล้วก็อันนี้1แล้วกัน
โอ้ยนี่ครับ
อันนี้ก็ขายน้ำนะคะ มีน้ำมี หมูปิ้งไส้กรอก สตรอเบอรี่โยเกิร์ตหน้าหนาวนะคะท้าทายหน้าหนาวโอ้ยเจ้านี่ขายปลาแดกขายปลาหน่อย กุ้งจ่อมเหรอ เอากุ้งจ่อมในถุงหนึ่ง จะแซ่บแท้ ทำเองหรือเปล่าคะ
จ้า
สลัด กล้วยหอยก็มีป่ะคะ
เขาเขียนเลขมาด้วย30ไม่
<laughs> กล้วยหอย
30
คนก็เยอะนะคนเริ่มเยอะ อันนี้ขายเครื่องใน อันนี้ก็น้ำเต้าหู้ อันนี้ร้าน special ร้านผู้ใดนอ ซื้อของหน่อยค่ะ ซื้อของหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะอุ๊ยใส่แมสก่อน
ด
แมู่ผักซื้อผักสลัดหน่อย
ไหมคะ ไหนสลัดอยู่ไหน
ร้านผัก
ผักสลัดอยู่ไหน ไปทำอะไร
เอาไปทำแซนด์วิชค่ะ
โอ้โหไปนู่นเนี่ย
ค่ะ นี่วิดีโอเหรอตัดต่อได้ป่ะ
พี่เกียจเดินไม่เดินไม่เดินไม่เดินย้อนกลับ
ตัดต่อไหม
ไม่เดินย้อนกลับ อันนี้ก็มี อันนี้ร้านนี้พิเศษคือร้านลูกสาวนะคะ
ค่ะวันนี้มีบราวนี่โกโก้ค่ะโรยหน้าด้วยอัลมอนด์แล้วก็
มีขนม
องุ่นอบแห้งค่ะ
อ๋อ
อันนี้เค้กสตรอเบอรี่ค่ะ
โหมีเค้กสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ
ค่ะอันนี้เค้กวานิลาค่ะ
โอเค
อันนี้เค้กบลูเบอรี่ค่ะทำสดให้ม่ทุกวันค่ะ
โอ
ชิ้นละ 20 บาทค่ะ
งาน ขายสดทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ มีผักอบกรอบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
เนี่ย ผักอบกรอบก็มี50 20แคบหมูนะคะ อันนี้แล้วก็ไส้กรอกนะคะ ร้านนี้ไส้กรอกนะคะ ร้านน้องมิ้ง อันนี้ก็ไข่นะคะ อันนี้ขนม โอเค กับข้าวถุงนะคะ อันนี้บริเวณหน้าตลาดนะคะ ดูผักสลัดกัน มีหรือเปล่า เอาข้องเอาอันนี้ เอาบอกพริกนะของเอาแดงๆ เอาแดงอย่างเดียวได้ปะมา แล้วก็ตอนนี้ของเจ้าบาท เอาสองอัน เอาถุงหอมน้ำ สัก30นะ งานตากหล่นไปใส่เลย40 60หมดพอดีเลยเงินเกียบ เหลือแต่ก้นเลยบาท วิดีโอ